สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja ก็มีกล่องพัสดุอ้าว กล่องหวานจากน้องชายต่างแดนนะคะ คนบ้านเดียวคนไทยร่วมกันนะคะ อยู่คนละภาคเนาะ มี เขาเรียกอะไรกันยานิมิตที่ดีนะคะ ได้ส่งของมาให้ น่ารักที่สุดว่าอย่างนี้ คนไทยร่วมกันนะคะ จ้ามาลุ้นก็ตามมาลุ้นด้วยกันกับ beer benja นะคะ ว่าจะเป็นอะไร บอกไว้ก่อนว่า ประเทศเกาหลีช่วงนี้ร้อนมาก แทนแทนอะไรเอ่ย ขยับหากล้องหน่อย นี่จ้า เอากล้องถ่ายรูปมาถ่ายหน่อย เร็ว นี่ ของฝากสุดพิเศษที่อยากได้ รู้แล้วนะคะว่าน้องเขาจะส่งอะไรมาให้ แต่เราอยากให้เพื่อนๆดูไปด้วยกันเนาะ นี่จ้า <laughs> อยากหัวเราะ beer benja นะคะ นี่คือใบพริกค่ะทุกคน เห็นไหม ใบพริกค่ะอู้สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาอ่อมเนาะมาแจกนะคะ คนไทยอาจจะหัวเราะนิดหน่อยเนาะแต่คนไทยที่มาอยู่เกาหลีนี่คือแบบว่า เราชอบกินมากเลย นี่ใบพริกงามๆนะคะ อย่างที่สองคืออะไร อันนี้ไม่รู้นะคะ ต้องลุ้นเอา อย่างที่สองคืออะไร เรามาลุ้นกันค่ะ ว้าว นี่ค่ะพริกเผ็ดค่ะ น้องอยู่สวนประจำเนาะเขาเถ้าแก่เขาก็จะให้พริกมาเยอะขนาดนี้เลย น้องก็แบ่งมาให้กินนะคะ นี่คือพริกเผ็ดเกาหลีนะคะ หอมมากทุกคนหอมมากเลย นี่ พริกนะคะ โอ้ ขอบคุณน้องมากเลยนะคะ อันนี้อย่างที่สามคืออะไร เรามาดูกันนะคะ อันนี้ beer benja ฝากน้องซื้ออุ้ย อันนี้คือฝากเขาซื้อค่ะ นี่คือปลอกแขน นี่เดี๋ยวใส่สีดำเนาะหน้านี้หน้าร้อนเนาะเราก็จะใส่เสื้อแขนสั้นทำงานเราก็จะใส่ปลอกแขนเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็แก้วเย็นติโอ้สวยไหมทุกคน แก้วเย็นติสวยมากเลยอะ อ้าว ดูใบใหญ่ด้วยนะ โอ้เท่าแขนเลยอะเนี่ยนะความยาวเท่าแขนเลย สวยมากเลยค่ะทุกคนนี่ โอ้ ใบลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นบอกทุกคน ให้ดูมุมสูง นี่ สองใบ นะคะ คลิปยาวไปก็ขออภัยนะคะ ขอฝาก นี่ของฝากแล้วก็ฝากน้องซื้อเนาะ ก็อู้สวยนะคะทุกคนนี่ ดูข้างในกัน นี่โอ้หัวเขาหรูหรามากเลยนะคะ 5,000 วอนทุกคน ซื้อจากไดโซะเนาะ ที่เบียร์อยู่มันเป็นป่าเป็นเขาเนาะ ไม่มีไดโซะถ้ามีก็ต้องไปไกลอ่ะโอ้นี่กว้างมากเลยทุกคน ถูกใจมากเลยค่ะ ใส่น้ำแข็ง หิ้วหูหิ้วโอเค มีที่กรอง อู้ถูกใจมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยถ้าไปซื้ออีกร้านหนึ่งแถวนี้ที่อยู่ใกล้ๆเนาะ50,000 วอนค่ะ ขวดเล็กกว่านี้ด้วยเบียร์ดูราคานะคะ แต่อันนี้ 5,000 วอนเองค่ะ อีกสองอันก็เหมือนกันค่ะ แก้วเยติบ้านเราเนาะ แก้วเยติแบบบ้านเราเนาะ เสียดายไม่มีหู เบียร์สั่งเป็นสีดำกับสีเงินนะ นี่ค่ะ ความกว้าง เสียดายไม่มี accessory เสริมเนาะเบียร์ลืมสั่งเขา หลอดเลิดเบียร์ก็ลืมสั่งเขา นี่ก็ 5,000 วอนเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ อีกอันหนึ่งคือกระติบข้าวเนาะ สามารถใส่ข้าวเหนียว ใส่น้ำแข็งใส่อะไรก็ได้เนาะ นี่ค่ะ โอ้ มันเสียดสีกัน มันก็เลยถลอกอ่ะทุกคน นี่เห็นไหม มันเสียดสีกัน นี่ก็ 5,000 วอนเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ สามารถใส่ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเจ้า ข้าวสวย ใส่แกงนะคะ เพราะมันเป็นที่เก็บความร้อน ความร้อนเย็นได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ 5,000 วอนเหมือนกัน แล้วก็ยางรัดผมนะคะ สั่งไป5แพ็คเนาะ น้องก็ซื้อมาให้ นี่ค่ะ ฝากน้องซื้อนะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ จากคนไทยด้วยกันเนาะ มาเจอกันที่นี่นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ beer benja ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ สวยมากเลยถูกใจอันนี้นะคะ ถูกใจมากเลยเนี่ย ถูกใจถูกใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja ก็ bye bye